สวัสดีค่ะเข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กน่ารักน่ารักกันค่ะ เป็นเค้กเจ้าหญิงนะคะเขาเรียกว่าเค้กดึงกระโปรงเนาะวิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ สูตรวันนี้เอ๋จะใช้เป็นสูตรชิฟฟ่อนส้มเนาะที่เราทำเค้กลูกส้มกันนะคะ แต่ว่าวันนี้จะทำสูตรอบสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากจะได้สูตรชิฟฟ่อนลูกส้มที่เป็นสูตรนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอ๋จะทิ้งคลิปไว้ให้ที่ท้ายคลิปนี้เนาะก็วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะน่ารักด้วยทำเป็นของฝากของขวัญเนาะน่ารักเลยค่ะไปดูกันค่ะ ค่ะส่วนผสมแรกเราใช้ไข่แดงเบอร์สอง ห้าฟองค่ะใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย สี่สิบ กรัมหรือประมาณ สาม ช้อนโต๊ะค่ะคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะให้น้ำตาลทรายแล้วก็ไข่เขาเข้ากันดีให้น้ำตาลทรายเขาละลายมากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเติมเกลือลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เติมกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเติมนมสดรสจืดนะคะ สี่สิบ กรัมหรือ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะเติมน้ำเปล่า หกสิบห้า กรัมหรือ หก ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราเติมน้ำมันดอกทานตะวัน หกสิบ กรัมหรือ หก ช้อนโต๊ะค่ะจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันคาโนล่าอันนี้ได้เลยนะคะคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะร่อนแป้งเค้ก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมหรือ ยี่สิบเอ็ด ช้อนโต๊ะกับผงฟู หนึ่ง ช้อนชานะคะใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ อันนี้นี่ส่วนใหญ่คลิปหลังๆนี่เอจะตวงเป็นช้อนโต๊ะให้นะคะตามคำขอของน้องๆเนาะก็ที่ขอมานะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดทำขายเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ช้อนโต๊ะนะคะแนะนำให้ใช้เครื่องชั่งเนาะ ค่ะหลังจากร่อนเสร็จแล้วนะคะเราก็ตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะเราก็ตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะให้แป้งเขาไม่เป็นเม็ดสีขาวๆนะคะอย่าตะล่อมเขานานเกินไปนะคะเพราะจะทำให้เค้กของเราเหนียวเนาะ ค่ะอันนี้เขาก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นพักส่วนนี้ไว้มาดูในส่วนของไข่ขาวค่ะเราใช้ไข่ขาวห้าฟองใส่ลงในโทตี้ตามด้วยครีมออฟทาท่านะคะสามส่วนสี่ช้อนชาถ้าไม่มีใช้เป็นน้ำมะนาวได้นะคะค่ะเราก็ตีค่ะ ค่ะเราก็ใช้เครื่องตีไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะพอขึ้นฟองละเอียดเราทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปเก้าสิบกรัมหรือหกช้อนโต๊ะค่ะค่อยๆทยอยใส่สลับกับการตีไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ เราตีไปเรื่อยๆนะคะสักครู่จนเขาตั้งยอดอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูตามภาพเลยค่ะยอดประมาณนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตักไข่ขาวหนึ่งส่วนค่ะ ใส่ลงในส่วนของไข่แดงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตะล่อมให้เข้ากันค่ะ สำหรับการตีไข่ขาวนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ อันนี้นี่คือแล้วแต่ความเร็วของแต่ละเครื่องนะคะ เพราะเครื่องตีเนี่ยแต่ละเครื่องเนี่ยความเร็วต่างกันนะ เพื่อนๆต้องลองสังเกตดูเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะตีไม่เกิน สองถึงสาม นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากตะล่อมเขาเข้ากันดีแล้วเราก็เทกลับลงมาในส่วนของไข่ขาวที่เหลือเลยค่ะ หรือแล้วแต่ความถนัดนะคะ เพื่อนๆจะตักไข่ขาวอีกส่วนหนึ่งใส่ลงไปก็ได้ จะแบ่งตักไปผสมสามครั้งอะค่ะ ถ้าเกิดเราจะตักไข่ขาวไปใส่ในส่วนของไข่แดงเนาะ หรือจะเทกลับมาตามที่เอทำก็ได้ค่ะ เราก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อันนี้ตะล่อมเบามือนะคะเพื่อนๆ พยายามควักเอาด้านก้นโถขึ้นมาด้วยเนาะ ค่ะ ก็ตะล่อมจนเข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเอ๋จะนำไปตักใส่ถ้วย อันนี้เป็นถ้วยเค้กลูกส้มนะคะ เพื่อนๆทาเนยก่อนนะ ค่ะ ทาเนยที่ถ้วยก่อนเนาะ แล้วก็ตัก ตักประมาณเกือบเต็มถ้วยค่ะ ประมาณ สามส่วนสี่ ของถ้วยเนาะ เกือบเต็มถ้วยแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอ๋จะนำเข้าเตาอบค่ะ วันนี้จะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วแต่เตานะคะ ค่ะ อบไปสักพักเขาก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อบเสร็จแล้ว หลังจากอบเสร็จแล้วเราจะเอาออกจากพิมพ์ยังไงนะคะ ในขณะที่ร้อนเพื่อนๆเคาะพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ ตามภาพ อันนี้เราจะเคาะในขณะที่ร้อนนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เขาเย็นเนาะ เพราะว่าถ้าเขาเย็นเนี่ย เวลาจะเคาะออกเนี่ยจะยากค่ะ เขาจะติดพิมพ์ ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ออกง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ทำตามภาพเลย เราก็จะได้เนื้อเค้กที่ฟูนุ่มแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ ก็ได้เนื้อเค้กฟูๆนุ่มๆตามภาพเลย หลังจากนั้นเราปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเขาเย็นดีแล้วเนี่ย เรานำพลาสติกห่อเค้กนะคะ แบบนี้เนาะ มาพันรอบตัวเค้กของเราเลยค่ะ เพื่อนๆไม่มีพลาสติกห่อเค้กก็ใช้เป็นพลาสติกที่เป็นถุงจีบก็ได้ค่ะ ตัดเขาออกเนาะ ให้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ถุงพลาสติกใสๆที่เป็นจีบอะค่ะ ใช้แบบนั้นก็ได้ นำมาห่อห่อให้เขาแนบกับตัวเค้กนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเวลาที่เราใส่ตัววิปครีมลงไปเนี่ย เขาจะไหลลงข้างล่างนะ ค่ะ แล้วเราก็ติดสกอตเทปพักเขาไว้เลยค่ะ แบบนี้เลย ค่ะ หลังจากนั้นเรามาตีวิปครีมค่ะ วันนี้เอใช้วิปครีม หนึ่งร้อย กรัมนะคะเพื่อนๆ ตีแค่พอฟูนิดเดียวไม่ตีนานนะคะ ค่ะ ตีไปแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้เนื้อครีมแบบนี้ อันนี้เอยังตีนานไปนะคะเนี่ย แต่ทีนี้เรามีทางแก้ค่ะ ถ้าตีนานเกินไปเนาะ เราก็จะเติมนมสดรสจืดลงไปค่ะ ในสูตรนี้เอใส่ไปประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความข้นเวลาที่เราตีวิปครีมนะคะ ถ้าตีข้นเกินไปก็อาจจะต้องใส่นมเยอะหน่อยเนาะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ นมจะช่วยเพิ่มรสชาติให้ตัววิปครีมของเราเนี่ย เขามีความหอมมันมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามความข้นของวิปครีมเราเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวการ์ตูนมาปักตามภาพเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เอาวิปครีมราดลงไปแบบนี้ ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ วันนี้จะทำสองภาพสองตัวแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำท็อปปิ้งใส่ลงไปเลยค่ะ กระโปรงของเราต้องมีลายเนาะ ค่ะ สำหรับท็อปปิ้งเป็น Royal Icing แบบนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ หรือว่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ร้านด้านล่างไว้ให้ก็ได้ เพื่อนๆก็ลองไปดูใน Shopee มีขายค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ท็อปปิ้งใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ เลือกลายได้ตามชอบเลย ค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลย ค่ะ หลังจากที่เราโรยท็อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราเรียกเด็กๆลูกๆหลานๆมาเลยค่ะ เขาต้องชอบขั้นตอนนี้แน่นอน ก็คือขั้นตอนดึงกระโปรงนะคะ เราก็ดึงเอาพลาสติกออกค่ะ อันนี้เนี่ยคือเขาไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ เพราะว่าเอ๋นำวิปปิ้งครีมเนี่ยมาเทใส่เค้กเขาไว้พักใหญ่เลยค่ะ ทีนี้วิปปิ้งครีมเขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วเนาะ ค่ะ อันนี้เอ๋ก็เลยเอาวิปปิ้งครีมเนี่ยไปใส่นมเพิ่มเนาะ อันนี้ก็จะได้แล้วล่ะค่ะค่ะ เราก็ยกแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะไหลมาแบบนี้เนาะ ก็เป็นเค้กดึงกระโปรงน่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเค้กดึงกระโปรงนะคะ เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าวิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ตัวเค้กก็น่ารักเนอะ เป็นรูปเจ้าหญิง เพื่อนๆสามารถทำเป็นเอ่อของฝากของขวัญทำเป็นเค้กวันเกิดนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ ในบ้านหรือว่าทำเป็นของฝากก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะทำขายเนี่ยเอ่อต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์ของตัวการ์ตูนนิดนึงนะคะ พยายามหาตัวการ์ตูนที่เอ่ออาจจะเป็นตัวที่วาดเอง หรือว่าเป็นตัวการ์ตูนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ สำหรับในคลิปวันนี้เนี่ยคือเป็นเค้กซึ่งเอ๋ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นเค้กวันเกิดของหลานทำให้หลานเขาอยากจะได้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆค่ะลองทำดูน่ารักแล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงหลังนี้เนาะก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะเออมาให้โอกาสช่อง Krua Maenai นะคะ ได้หัดรีวิวสินค้า ยังไงเอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจกันด้วยเนาะก็ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าอยากส่งการบ้านนะคะ ไปส่งได้ที่เพจ Krua Maenai นะคะ ไปซักถามพูดคุยกันได้เนาะหรือว่าอยากจะดูคลิปอะไร อยากจะให้ทำเมนูอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ เมนูเค้กน่ารักน่ารักเนาะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยลองทำกันดูค่ะทำง่ายมากๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ YouTube เขาจะแจ้งเตือนไปเวลามีคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็ฝากทางช่องทางเพจ Krua Maenai ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ